รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ศาสนาและหลักธรรม เรื่องพุทธประวัติ นำเสนอโดยคุณครูเฉลิมพล บุญฉายา สำหรับวิดีทัศน์ในตอนนี้ เราจะนำเสนอเรื่องพุทธประวัติ พุทธประวัติหมายถึง ประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในระดับชั้นนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องราวต่อไปนี้ ประสูติ พระนามเดิมของพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายาแห่งกรุงกบิลพัส พระองค์ประสูติระหว่างเขตของกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ณ สวนลุมพินีวัน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี คำทำนายของพราหมณ์ เมื่อพระราชกุมารประสูติได้ห้าวัน พระบิดาทรงประชุมพระญาติเหล่าเสนาอมาตย์ และได้เชิญพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดท่าน ในพิธีได้คัดพราหมณ์ผู้ทรงคุณวิเศษแปดท่าน เพื่อทำนายพระราชกุมาร โดยพราหมณ์เจ็ดท่านแรกทำนายเหมือนกันคือ ถ้าครองราชย์จะเป็นพระราชจักรพรรดิเหนือกว่าพระราชาทั้งปวง ถ้าออกผนวดจะเป็นศาสดาเอกของโลก แต่พราหมณ์ชื่อโกธัญญะทำนายว่า เจ้าชายจะสละราชสมบัติ เสด็จออกผนวดและบรรลุธรรมเป็นศาสดาเอกของโลก พราหมณ์ทั้งหมดจึงขนานพระนามของเจ้าชายว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนา เมื่อเจ้าชายพระชนมายุได้เจ็ดวัน พระมารดาก็สวรรคต พระองค์จึงได้รับการเลี้ยงดูจากพระมาตุฉาหรือน้า คือพระนางมหาประชาบดีโคตมี ด้านการศึกษา เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะพระชนมายุได้แปดพรรษา พระราชบิดาได้ให้ศึกษาศิลปะวิทยาการต่างๆกับครูวิศวามิตร ซึ่งได้ใช้เวลาไม่นาน เจ้าชายก็สำเร็จศิลปะวิทยาการทั้งหมด การอภิเษกสมรส เมื่อเจ้าชายพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพิมพา พระธิดาของพระเจ้าสุปพุทธะกับพระนางอมิตา แห่งกรุงเทวทหะ มีพระโอรสหนึ่งองค์ พระนามว่าราหุล การเสด็จออกผนวด เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดตอนพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษา เพราะทรงเห็นเทวทูตสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ แต่พระองค์ทรงพอพระทัยเพศสมณะ ทำให้เบื่อหน่ายในราชสมบัติ จึงเสด็จออกผนวด และทรงปลงพระเกศา ผนวดใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมา หลังผนวด ทรงบำเพ็ญเพียร เป็นเวลาหกปี จึงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก โปรดพุทธบิดา เสด็จกรุงกบิลพัสดุ์ในขณะที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกประกาศพระศาสนาในแคว้นมคธ เจ้าชายสุโธทนะทรงทราบข่าว มีพระประสงค์จะทอดพระเนตรพระราชโอรส จึงมีพระราชโองการให้อมาตย์ชื่อกาลุทายี ไปทูลเชิญเสด็จมายังกรุงกบิลพัสดุ์พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดนิโครธาราม กรุงกบิลพัสดุ์ได้แสดงธรรมโปรดพระราชบิดา พระนางมหาประชาโคตมี และพระปริยุรญาต จนเกิดความเลื่อมใสและบรรลุธรรมในที่สุด นอกจากนี้ พระพุทธเจ้าทรงมอบหลักคำสอนที่เรียกว่าอริยทรัพย์ หรือทรัพย์ที่ประเสริฐ ให้เจ้าชายราหุลจนบรรลุธรรม เจ้าชายราหุลจึงได้ขอบรรพชาเป็นสามเณร ดังนั้นเจ้าชายราหุลจึงเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา พุทธกิจ พุทธกิจที่สำคัญ พุทธกิจหมายถึง กิจวัตรที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในแต่ละวัน นับตั้งแต่ตรัสรู้ โดยเริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา จนถึง แปดสิบ พรรษา รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า พรรษา ที่พระองค์ทรงทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยทรงปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวัน ยกเว้นแต่ในช่วงเวลาที่เสด็จเดินทาง สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เวลาเช้า ทรงออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ผู้ที่จะบรรลุธรรมที่ทรงสอนได้ สอง เวลาบ่ายถึงเย็น แสดงธรรมโปรดประชาชนทั่วไป สาม เวลาค่ำ ประทานพระโอวาทแก่พระสงฆ์สาวก สี่ เวลาเที่ยงคืน ทรงตอบปัญหาแก่เหล่ากษัตริย์และเทวดา ห้า เวลาใกล้รุ่ง ทรงตรวจพิจารณาด้วยญาณว่า ผู้ใดมีปัญญาที่จะบรรลุธรรมที่ทรงโปรดได้ พุทธจริยาสาม หมายถึงพระจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้า มีสามประการได้แก่ โลกัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาวโลก โดยทรงแสดงธรรม โปรดตามพุทธกิจห้า ไม่เลือกฐานะของบุคคล สอง ยากัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พระประยุรญาติของพระองค์ ทั้งฝ่ายพระราชบิดาและพระราชมารดา สาม พุทธัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระองค์ ในด้านเป็นผู้นำศาสนา เช่น ทรงประกาศและเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย ทรงบัญญัติระเบียบวินัยให้แก่พระสาวก เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขเป็นต้น นักเรียนคงได้รับทราบ พุทธประวัติ พุทธกิจ และพุทธจริยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ หลังจากที่รับชมวิดีทัศน์เสร็จสิ้น ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยครับ ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ